ผลงามพี่ตมเภาจองน้องเจ้าดังเอาเฝ้าคอยปกป้องผง้เผยเดินตามเจ้าวันมาทำยิมไม้ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดชื่อตากลุมเจ้าคมเหมือนดังคมมีสบตาเหมือนดังภาพติดฟังตื่นแก้มแดงเหมือนดังน้องเพลงน้องเพือพ่อ บ้านเรือนน้องเจ้านั้นอยู่ที่ใดโอ,โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้าอยากเป็นแฟนน้องเยาวได้หรือไม่ถ้าส่งน้องถึงเรืนอนก็กลัวโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคง,งไม่มี เป็นกำน้องคงไม่ทำให้เกินเจอเธอไม่กล้าพูดจาสสาทีหมุนพาแม่นวาสนาของพี่คนดีน้องคงจะมีสเสน่ห์คนเคียงเขาคงจะควงน้องกอนพี่จนเหมือนคนจนจัดปลาดมาหนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุม้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย